สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ยายนัย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้พามาอยู่กับสวน สวนทุ่งนายายนัยเหมือนเดิม สวนทุ่งนายายนัยมีอะไรมั่ง ก็ปลูกผักกินเองแหละพี่น้อง ปลูกผักกินเอง ปลูกแบบปลอดสาร บ่มีสารเคมีใดๆ เพราะว่าเฮาปลูกเองกินเอง บ่อยากใส่สารเคมี ถามว่ามันงามบ่ ก็งามอยู่พี่น้อง ก็ฝุ่นจากขี้งัวเฮา ขี้งัวขี้หมูเฮา เฮาก็มารดน้ำ พรวนดิน ขยันหมั่นเฮ็ด นี่คือเป็นวิถีชีวิตของวัยเกษียณของแต่ละคน ก็ต้องมาอยู่กับสวน อยู่ที่ว่าผู้ใดสิปลูกแบบใด ไผสิปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบปลอดสาร ปลูกแบบ แล้วแต่เทคนิคของไผของมัน แต่เทคนิคของยายนัยคือเป็นการดูแลเอาใส่ใจ เอาใจใส่ แบบบ่ได้ใส่สารเคมี ทุกอย่าง ตื่นมาก็ต้องดูแล ค่ำลง ไต้ไฟ ไต้ไฟ หาแมง ต้นทุนของเฮามันน้อยพี่น้อง ต้นทุนน้อย ต้นทุนน้อย แต่ความขยันเฮาต้องมาอันดับหนึ่ง ถามว่าพวกที่เพิ่น หรือว่าต่างๆ เนาะ ที่เพิ่นปลูกกัน ต้นทุนเพิ่นมี เพิ่นก็ซื้อซ้ำ เพิ่นก็บ่ได้มาใส่ใจกับหม่องนี้ เพิ่นก็อาจสิเป็นแบบว่า จ้างคนแหน่ ใส่อันนั้นอันนี้แหน่ แมลงเพิ่นก็บ่ได้มาไต่คือยายนัย ยายนัยนี่สิเป็น ถามว่าขยันบ่ ก็บ่ได้ขยัน แต่ว่าถ้าเฮาได้ลงมือทำหยังแล้วก็อยากจะทำตรงนั้นด้วยมือของตัวเอง โดยที่บ่ผ่านไผ กะหล่ำดอกยายนัยกำลังเป็นดอก นี่กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกกำลังเป็นดอกพี่น้อง อันนี้ปลูกแบบขุดหลุมปลูกตามไฮ่นา บ่ได้อะไรมากมายดอก นี่ก็เป็นบักแตงโม แตงโมก็กำลังติดเด้ เห็นไหม เห็นไหม แตงโมยายนัย ปลูกแบบธรรมชาติจริงๆ มาเบิ่งผลผลิตของยายนัยกับแตงโมในรอบนี้ สิเป็นจั่งใด ก็แค่หมั่นใส่ใจดูแล นี่ก็สิเป็นแตงไทย นี่ก็จะเป็นแตงไทย อันนี้ลูกกลมๆ ต้นหอม หอมกำลังลงหัวพี่น้อง หอมกำลังลงหัว คิดว่าสิเอาไว้เป็นพันธุ์ต่อไป หัวก็ใหญ่อยู่ดอก แตงไทยกำลังเหลือง คะน้าแปลงนี้กำลังงาม กำลังพอตัด ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เป็นคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอม นี่ก็จะเป็นบักเขือ บักเขือก็เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ใส่สารนี่หยังเลย แต่ว่าลูกเขาก็สวยอยู่เด้ เห็นไหม แมลง แมลงกินใบ กลางคืนมานี่เต็มเลยพี่น้อง อันนี้บักเขือยายนัยก็ไปเก็บทุกมื้อล่ะ ขนาดปลูกบ่หลาย ปลูกบ่หลายก็ได้เก็บทุกมื้อ ด้านหลังมันก็สิเป็นตะไคร้ เป็นไอ้นี่ แปลงนี้ก็เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้คือกะหล่ำห่อ กะหล่ำห่อนี่มัน <laughs> เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวก็หุบ เดี๋ยวก็บาน พี่น้องเอ้ย มันสิห่อให้ได้ส่ำใด จะห่อให้ได้สักเท่าไหร่ แต่ก่อนนี่รู้สึกว่าจะห่อดีอยู่นี่ ห่อ กลางคืนต้องเบิ่งแมลงพี่น้อง กลางคืนมายายนัยก็ต้องเฝ้าเบิ่งแมลง ดูแมลง มันแรง <laughs> โอ้ย ต้นส่ำนี้ก็อยากเป็นหน่วยเนาะ บวบยายนัย ปลูกบวบหน้าแล้งจักสิรอดบ่ดอก นี่เป็นวิถีชีวิตของยายนัย อยู่กับท่งไฮ่ท่งนา เป็นบั้นปลายชีวิตของเฮา คิดว่าเป็นวัยเกษียณที่บ่ยอมแพ้ในทุกอย่าง ซอยเหลือตัวเองได้คือซอย คิดหยังได้ก็คือเฮ็ด ลองผิดลองถูกทุกอย่าง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุ่งนายายนัยอีกคือเก่าล่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ยายนัย วันนี้ก็พาชมทุ่งนายายนัยในโซนของผักอีกตามเคย จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ